หลายคนนะครับคงจะดีใจนะครับที่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 นี้จะมีการปรับค่าแรงจากแรงค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเพิ่มขึ้นไปนะครับแต่ละจังหวัดต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็คงจะดีใจ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าลองนึกนะครับอันนี้คือผมเป็นมุมมองของผมเองนะต้องบอกว่าลองนึกดูนะครับว่าวันนี้การปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นน่ะสิ่งที่มันจะขึ้นตามมาและค่าแรงเนี่ย1 ตุลาถึงจะขึ้นแต่ผมคิดว่าเดือนหน้าเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับมีการประกาศออกมาเนี่ย ของทุกอย่างจะขึ้น ของทุกอย่างจะขึ้นหมดเลยเดี๋ยวค่อยดูนะครับลองดูได้ครับว่าของทุกอย่างจะขึ้นแล้วขึ้นเนี่ยเยอะฝ่านะครับเยอะฝ่าค่าแรงที่ขึ้นด้วยซ้ำการขึ้นค่าแรงเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาทุกอย่างหรือเปล่า แต่แน่นอนครับขึ้นค่าแรงทุกคนก็ดีใจอยู่แล้วครับว่าการที่ขึ้นค่าแรงแต่ผมบอกได้เลยว่าความเป็นจริงในการทำงานทั้งหมด มีนะครับหลายๆอย่างไม่ได้จ่ายค่าแรงตามที่กฎหมายกำหนดคือค่าแรงขั้นต่ำจะมีบางงานที่มีการตกลงกับลูกจ้างมีการตกลงกับลูกจ้างว่าจ่ายเท่านี้เท่านี้ถ้าเกิดสมมุติว่า ค่าแรงขั้นต่ำสมมตินะครับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย400ผมสมมุติเลยนะครับค่าแรงขั้นต่ำ400แต่นายจ้างบอกจ้างแค่300ถ้าไม่เอาก็ไม่รับเข้าทำงาน สุดท้ายแล้ว มันก็อยู่ขึ้นนายจ้างแล้วก็ต้องไปฟ้องร้องกัน เป็นแบบนี้อันนี้คือการทำงานจริงๆอยู่ในความเป็นจริง เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนลองคิดงี้ครับว่าการขึ้นค่าแรงมันก็ดีนะครับการขึ้นค่าแรงแต่วันนี้สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดมันเป็นการค่าแรงหรือว่าหลายๆคนตกงานหรือหลายๆคนยังไม่มีงานทำ อันไหนเยอะกว่ากัน มันเป็นปัญหาที่ผมบอกเลยว่าเป็นปัญหาที่เหมือนกับเป็นปัญหาโลกแตกนะครับเป็นปัญหาโลกแตกเพราะอะไรครับเพราะผมเองก็ตั้งข้อสงสัยและตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้หลายๆคนที่บอกคนไทยตกงานประมาณ 4-5 แสนคนนะครับคนตกงานเยอะมาก เยอะมากในการตกงานบอกว่าตกงานแต่คำถามก็ย้อนกลับไปว่ามีคนตกงานในประเทศไทยเป็นหลักแสนคนเป็นหลักแสนคนยังไม่ถึงหลักล้านนะเป็นหลักแสนคนตามสถิติที่ออกมานะเป็นหลักแสนคนยังไม่ถึงหลักล้าน แต่ ในการที่มีแรงงานต่างชาติผมไม่เรียกแรงงานต่างด้าวนะเพราะว่าทุกคนคือต่างชาติหมดคือไม่ใช่ประเทศเราก็คือต่างชาติหมดผมถือว่าแรงงานต่างชาติไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรเวียดนามพม่าอะไรก็แล้วผมถือว่าเป็นแรงงานต่างชาติหมด แรงงานต่างชาติอยู่ในประเทศไทยที่ลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียนเอาไว้นะอยู่ในระบบเนี่ยมากกว่า2ล้านคน มากกว่า2ล้านคนและแรงงานที่ไม่ได้ลงทะเบียนที่หนีเข้ามาลักลอบเข้ามาเนี่ยอีกเท่าไหร่ ผมว่าเกินหลักล้าน เพราะฉะนั้นเอาหลักง่ายๆว่าคนงานต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยมากกว่า3ล้านคน ทำไมมีงานทำ ทำไมคนเหล่านี้มีงานทำ แล้วทำไม คนไทยถึงตกงานคนไทยถึงไม่มีงานทำ มันเพราะอะไรปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะถามว่าวันนี้การที่ขึ้นค่าแรง ก็ดีครับขึ้นค่าแรงทุกคน happy อยากจะให้ขึ้นค่าแรงแต่การขึ้นค่าแรงแล้ว ค่าใช้จ่าย ใน ค่าดำรงชีพมันก็ขึ้นตามไปด้วยและมันขึ้นมากกว่าค่าแรงด้วยซ้ำ มันไม่ได้ cover กัน มันใช่ทางออกนะครับมันใช่ทางแก้แหละครับ วันนี้ทางแก้ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผมนะผมมีความรู้สึกว่าการขึ้นค่าแรงมันน่าจะมีมาตรฐานของมันอยู่แต่ให้เป็น เงินพิเศษนะครับเช่นตำแหน่งนี้ อาชีพนี้นะครับมีเงินพิเศษตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันเนี้ยมันน่าจะเป็นทำให้ทุกอย่างมันโฟมากกว่าและทำให้ทุกคนน่ะทำงานโดยใช้มีกำลังใจในการทำงานเพราะมีอย่างอื่นที่มากกว่าเงิน รายวันหรือเงินรายเดือนแต่เป็นเบี้ยพิเศษอันเนี้ยมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้เป็นความคิดผมนะอย่างที่บอกว่าหลายๆคน ที่ตกงานตอนเนี้ยนะครับแล้ว แรงงานต่างด้าวหรือแรงงานต่างชาตินะครับแรงงานต่างชาติเนี่ยที่มีงานทำอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า3 ล้านคนเนี่ยเขามีงานทำแต่คนไทยตกงานซึ่งอาจจะมีคนแย้งกับผมว่า ก็ใช่เพราะว่าพวกแรงงานต่างชาติพวกนั้นนะครับ ค่าแรงถูกค่าแรงต่ำ นะครับค่าแรงเขาก็เลยทำงานและเป็นอาชีพที่คนไทยไม่ทำใช่ครับเป็นอาชีพที่คนไทยไม่ทำเพราะคนไทยเลือกงานใช่หรือไม่ อันนี้ผมตั้งคำถามเฉยๆนะ แล้วถามว่าวันนี้ต้องบอกว่า แรงงานต่างชาติพวกนี้ไม่ใช่ถูกนะครับ ไม่ใช่ถูกนะครับ ราคาเท่ากับคนไทยเพราะกฎหมายกำหนดเนี่ยว่าแรงงานขั้นต่ำเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นครับเท่านั้นไม่ได้บอกว่าแรงงานต่างชาติเท่านี้นะครับแรงงานคนไทยเท่านี้เพราะฉะนั้นกำหนดค่าแรงขั้นต่ำมาเท่าไหร่นายจ้างต้องจ้างเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างชาติหรือแรงงานคนไทยเพราะฉะนั้นค่าแรงจะเท่ากัน ค่าแรงจะเท่ากันค่าดำรงชีพที่เขาอยู่ในประเทศเราก็เท่ากัน เท่ากันหมดเลยนะครับแต่เหตุผลเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าไม่สามารถที่จะไปทำได้หรอกเพราะ ไม่มีเงินเหลือไม่มีเงินพอ กับอาชีพที่ แรงงานต่างชาติพวกนั้นทำ ผมก็มีคำถามกลับอีกแหละครับว่า แล้วทำไม แรงงานต่างชาติไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรพม่ากัมพูชาอะไรเงี้ยแรงงานที่ เรารู้จัก เขาสามารถอยู่ในประเทศไทยดำรงชีวิตอยู่ในประเทศเราค่าครองชีพอยู่ในประเทศเราทุกอย่างอยู่ในประเทศเราค่าใช้จ่ายเหมือนกันแต่เขาสามารถเก็บเงินเก็บทองแล้วส่งกลับไปบ้านได้ เก็บเงินเก็บทองไปปลูกบ้านไป ซื้อที่ซื้อทางเอาไว้ที่บ้านตัวเอง แล้วเมื่ออายุเยอะก็กลับบ้าน ทำไมเขาทำได้ ปัญหามันอยู่ตรงไหนแน่ ปัญหามันคืออะไรแน่ วันนี้ผมบอกเลยนะครับว่า ในประเทศไทย ยังมีงานให้ทำอีกเยอะแต่อยู่ที่ เราเลือกที่จะทำงานอะไรหรือเปล่า วันนี้ ในประเทศเราโดนปลูกฝังเรื่องของการศึกษาว่าถ้าเกิดศึกษา จบอันนี้ต้องทำอันนี้จบอันนี้ต้องทำอันนี้จบอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้จบอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้ถ้าจบปริญญาจะมาทำงานแบบนี้ไม่ได้จบปริญญาไอ้นี่มาทำงานนี้ไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมเห็นเลยก็คือว่าทำให้หลายๆคนและทำให้มิจฉาชีพเนี่ย ก่อเกิดเยอะและมิจฉาชีพหลอกลวงได้เยอะ นั่นคืออะไรรู้ไหม นั่นก็คือว่าคนส่วนใหญ่นะครับคนไทยส่วนใหญ่ จะไม่อยากทำงานไม่ชอบทำงานชอบเอาเงินทำงานชอบเงินลงทุนชอบทำนู่นทำนี่คือเอาง่ายๆครับชอบที่จะ ไม่ทำงานแต่ใช้เงินจึงเป็นที่มาของมิจฉาชีพที่หลอกลวงทุกรูปแบบโดยเอาความโลภและเอาจุดตรงเนี้ยมาล่อ ให้ไปลงเงินกันจึงมีข่าวออกมาเรื่องของการหลอกลวงเรื่องของการลงทุนเยอะมากมาย เพราะอะไรครับเพราะนิสัยของคน เป็นแบบนี้ เมื่อเป็นแบบนี้ครับมิจฉาชีพรู้ช่องทางว่าจะต้องทำยังไงเพื่อให้คนพวกนี้นะครับหลงกลเข้ามา หลงเข้ามาลงเงินหลงเข้ามาลงทุนแล้วก็หลอกลวง ถึงได้มีแชร์ลูกโซ่ลงทุนฟอเร็กลงทุนนู้นลงทุนนี้เยอะแยะมากมายเพราะทุกคนคิดอย่างเดียว ว่า เงินลงทุนไม่ต้องทำงานมันโดนปลูกฝังมาผมไม่แน่ใจว่าปลูกฝังจากอะไร แต่ถามว่าวันนี้ ในเรื่องของการขึ้นค่าแรง มันก็ต้องเป็นไปตามกลไก ขึ้นนะดีนะครับแต่ อย่างที่บอกว่าวันนี้ตัวเราเองนะครับต้องปรับตัวเราด้วยไม่ว่าค่าแรงจะขึ้นไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเราไม่รู้จักปรับตัวเองเราไม่มีทางพอใช้ เราไม่มีทางพอใช้ถ้าเราไม่รู้จักปรับตัวเราเอง วันนี้ อยู่ที่เรา เป็นหลักก่อน ตัวเราเนี่ยจะต้องเอาตัวเราเป็นหลักก่อน ในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ ส่วนปัจจัยภายนอกนะครับถ้าวันนี้เราไม่เลือกงานผมเชื่อว่า โอกาสที่จะตกงานยาก แต่หลายๆคนเลือกงานหลายๆคนไม่คิดที่จะทำ จึงทำให้มีคนตกงานเยอะแยะมากมายเพราะที่ผมบอกอย่างที่ผมบอกว่าถ้าวันนี้นะครับตำแหน่งงานไม่มีหรืองานในประเทศไม่มี ทำไมแรงงานต่างชาติเกือบ3ล้านคนมีงานทำและหลายๆคนที่ออกมาจากต่างชาติที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยยอมเสียเงินเข้ามาไม่ใช่ว่าหลักร้อยหลักพันนะหลักหมื่น เพื่อจะเข้ามาในประเทศ ถ้าเขายอมเสียเงินขนาดนี้แสดงว่าเขารู้อยู่แล้วว่าในประเทศไทยมีงานทำแน่นอนทำไมเขาถึงยอมเสียเงินเข้ามาแต่คนไทยกลับตกงานกลับบอกว่าตกงานกลับบอกว่าไม่มีงานทำ มันคืออะไรกันแน่ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องมอง สิ่งที่เราจะต้องมองคือวันนี้เราต้องมองตัวเราว่าวันนี้สิ่งที่เราทำคืออะไรกันแน่ขึ้นค่าแรงเราแรงงานขั้นต่ำจำไว้นะครับว่าถ้าวันนี้เรามีฝีมือค่าแรงขั้นต่ำไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าเรามีฝีมือในการทำงานค่าแรงขั้นต่ำไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าถ้าเรามีฝีมือในการทำงานบอกได้เลยครับว่าเขาจ้างเรามากกว่าค่าแรงขั้นต่ำแน่นอนแต่ถ้าเกิดเราต้องรับค่าแรงขั้นต่ำแสดงว่าเราเป็นคนที่ไม่มีฝีมือแล้วเราไม่ได้พัฒนาฝีมือตัวเราเองหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกวันนี้เราต้องย้อนกลับมาที่ตัวเรามาดูที่ตัวเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างต้องเริ่มจากตัวเราแล้วเราจะผ่านทุกวิกฤตและทุกอย่างไปได้ดีใจด้วยนะครับสำหรับนะครับค่าแรงที่จะขึ้น1ตุลาคม2565แต่รับประกันได้ครับเดี๋ยวจะมีอะไรให้เราเห็นอีกเยอะแล้วทุกคนก็จะบ่นว่าค่าแรงไม่พอกับค่าดำรงชีพ